อ่ะลุกลุกลุก ค่อยๆดิลูกเออ
โอ้ย
เออค่อย
ไปแม่เอาไปแม่พูดเอา เอเชียแห่งเอเชียเอา
ๆจะไปไหน
เตะเลยเตะมันเลย เตะเล
อ้าว
ย
ที่ที่ไม่มีของก็ไม่เดิน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เออ ที่ที่ไม่มีของหนูก็ไม่เดินเนาะ
ค่อยๆลุกลุกค่อยๆลุก ปึ๊บเออ เด้อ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 
เก่ งอ่ะเก่ง
เออยืนมอง
มันใกล้ไปไหมล่ะลูก
เออถอยมา
เอาดูไกลๆหน่อยเร็วอย่าไปดูใกล้
เนี่ ย อันนี้แล้วได้เลย
เอาเร็วเร็ว
อันนี้เร็วหนู มีการแอบไปดูด้วยเอ้า ลุกไหม ค่อยๆลุกไม่คานไม่คาน
เนี่ยจะไปดึงโต๊ะ
ไม่ต้องมาดึง